มื้อนี้มาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าอยู่สวน <coughs> ตัดแล้วแล้ว เออ พุ้นนะ เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้คือเป็นแนวนี้ <laughs> บ่เป็นตาซื้อมาใช้เด้อพี่น้อง เต็มหน้าเต็มตา โอ้ย เห็นนะ บรรยากาศ อันหม่องนี้บ่เคยโหงจักเทื่อ โหงเสยปีนี้ เอ้ย บรรยากาศตัดหญ้าแล้วแล้ว ไคแน่ครับ มันบ่หก หดหนึ่งหั่น โอ้ย ก่อนสิตัด หกตะนายครับผม ตัดแล้วแล้วก็จังคือๆ จักหน่อย ย่างสะดวก ย่างง่ายครับ แต่ก่อนน่ะ โอ้ย หญ้าหลาย แล้วบัดนี้ฝนตกหลายๆ บัดนี้ มดงำแดงมาจับอยู่นำใบไม้อะ จับอยู่นำต้นไม้อะนะครับ มันย่างไกลมันมากัดนำขาเฮา พุ้นน่ะ สา น้ำแบบไหล ถ้าตกมาอีกนี่คือสิเอาบ่อยู่ครับผม ขาดแท้ๆ พุ้นน่ะ ว่าแต่มา แตกลืมๆ มา เอิ้นมันมาก่อน มาบ่ พุ้นน่ะ ทางพี่ พี่น้อง เคยได้กินติล่ะ แตกยาวๆ มาละพุ้น <laughs> มาแต่มา ลอยเป็นแพเข้ามาเลย นี่อยู่ใต้ศาลาครับผม ใต้ศาลากลางน้ำ มันก็มาอยู่ในนี่ เป็นทางผมนั่งอยู่ทางเข้า ทางเข้าศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำพี่น้อง ทั้งปีกทั้งไหล กับกินหัวอาหาร พุ้นน่ะ เอ้ย แตกเต็มมาพุ้นน่ะ หลายกว่าเก่าครับ ปีนี้ผมบ่ได้ตึกขายจักเทื่อ ปีบ่หนึ่งอะได้ตึกขายอยู่ เขาเจ้ามาซื้อลูกปลา ปีนี้บ่ได้ตึกเลย พุ้น ง่าพร้าวผมเอาลงมื้อเช้านี่ ตัดจากหน้าบ้าน ทางหน้าบ้าน เอาใบมาไว้ให้อีหอยมาจับ หอยจูบนะครับ พุ้นน่ะ มาละ ให้หอยจูบมาจับ มายามเขาก็จังดึงขึ้น เก็บเอาบัดนี้ น้ำหลายคักครับปีนี้ เอา มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวน ตัดหญ้าแล้วแล้วเนาะครับเนาะ ตอนค่ำตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงแลงละมั้ง ผมเบิ่งทรง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาครับผมครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับผู้รับชมผู้ติดตามครับผมครับ ขอบคุณครับ